มาพี่น้อง มาเก็บเห็ดนำกันอีกค่ะเลาะไปน้ำตรงน้ำนากันนะค่ะสวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะ
ครับสวัสดีบ้าวดำครับ
เด้ดอกนึงเป็นเว่นอยู่นี่เอาซุ้มเก็บว่างหันมาเติมกันพูดนะคะ
นี่ครับ
นี่หน่อยอยู่
นี่เอาแหกมันครับ
นี่สีงาม เห็ดมันดอกน้อยแค่
ไป
สองดอกค่ะ ตายปวกกิน
นี่หามี
แอบเหลืออยู่นี่อยู่ดอกหนึ่ง เห็ดแห้ง
พี่เธอ
นี่ ค่ะ เนี่ยมักดอกใส่พี่น้องปานดอกไม้มึงด้วยค่ะไปต้มนี่โห พูดนะ ขาตำอยู่นี่ ว่างันไปจุ่มพูดดิ พูดนะพี่น้องคันเป็นได้ผืนน่ะอยู่นี่ดอกใหญ่ดีคือหยังนี่ แม่ งามคัก
ดอกงาม
ดอกกำลังงาม อยู่ไก่ค่ะพี่น้องเขาก็เอาไปเป็นรอบเป็นรอบไป รอบหน้ามาก็ค่อยเพิ่นออกมาอีกเลยดอกนึง งามอยู่ บานละดิน จบน้ำเลยมึงดู ตามดอกอยู่ดิ
ดอกงามนี่ดิ ยังไม่เปิดที่เธอ
หันอยู่นี่ งามกระดอก โอ้ป่านเห็ดอันยังก็
มึงนอก
เห็ดเมืองนอกเนาะ
นั่นไปครับ
น้ำท่วมเพิ่นต้นเนาะพูดน่ะ น้ำฝนมาเมื่อนี้เนี่ยเนาะ
เอาได้บ้าน
บัวท่วมโดนแล้วล่ะจนเป็นพุยละ
ไปครับ
แห้งแล้วเนี่ย บาด
เยี่ยม
โอ้โห ตกให้นะ เพิ่นว่ามีหม่องออกเนาะ
นี่งาม
มาพี่น้องมาหาน้ำกันคอยหาไปค่ะ อีกดอกหนึ่งอยู่แบบ งาม
นี่งาม
พวกนี้มันยังซุ่มอยู่มันมีน้ำเด้ ดอกหนึ่ง
นี่สองดอกมัน
พี่น้อง ออกอยู่ต่ำๆเลยค่ะ พี่ ดอกหนึ่ง สามดอก
ดอกงาม
งาม ได้สำนีหมดเนาะ นะ
นี่ครับ สวยงามเลย
งามอยู่ก็บ่มีหมู่นี่เนาะ ฮะตาม
ผักซ้ำ
หมู่หนึ่งคนนี้พี่น้องเนี่ยคันแม่นเหลือเพิ่นเห็นปะ มันก็สิเป็นแบบเห็ดแห้งเนาะ ข้างใน เพิ่นสิอาศัยอยู่นำหญ้า นี่หน่อยนี่ เด้ สองดอกเด้ เด้ เห็นปะ เนี่ยสิเหลือรุ่นนี้ละ คันเหลือ บ่ยอมเฒ่าเด้พี่น้อง เห็ดเพิ่นสิบ่ยอมเฒ่า
ดีโพด
งามงาม
นี่ขาเพิ่น
แกนติ๊ก แกนยังสีต้มนี่ เหลือซึ่งสี่ละ คันเหลือมันก็เหลืออยู่สิละพี่น้อง เด้ หนึ่ง สอง เห็ดแสบที่เนี่ยค่ะ สาม เห็ดกรอบ สี่ดอก เห็นเห็ดปะค่ะ นี่ดอกหนึ่ง นี่ หั่นดอกหนึ่ง ดอกงาม ค่ะ ไปหาต่อพี่น้อง นี่เหลืออีกสองดอกค่ะ อึ๊บ ถ่ายเองเก็บเองค่ะ อึ๊บ สองดอกงามๆ มาเลาะเบิ่งหม่องดอนที่เฮาได้หลายๆ มาหาเบิ่งเห็ดแห้งกันค่ะ เห็นปะ นี่ เหลือรุ่นนี้พุ้นน่ะ โอ้ ก็ได้มาเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ยังต้มได้อยู่ซ้ำนี่ เพิ่นเหยียบมุนหมด
โอ้
คันเหลือกับสิรุ่นนี้แหละ
นี่ดอก
แต่ว่างามได้พี่น้อง ไปต้มมันก็งามคือเก่า แห้งบ่ขมซ้ำ เห็ดแห้ง งาม นี่ล่ะ เป้าหมายใหญ่เพิ่นซ้ำนี่ล่ะ โอ้ย โอ้ย พุ่นพี่น้อง
นี่ไง
โอ้ เหลืออยู่ค่ะ โอ้ย เหลืออยู่เด้อ เหลืออยู่เด้อ
ค่อยหาไป
หม่องเพิ่น อันหยังก็ หม่องเพิ่นเคลียร์มาปกเนาะ หมู่เพิ่นเอาไปละ เฮาก็มาหาอันนี้ เพี้ย ทำดามาพี่ งามเลยค่ะ บ่ได้ว่าเห็ดผู้ให้เด้อนี่ เห็ดสวย ทั้งว่าคันเป็นยามฝนบ่ได้เก็บดอก ยามนี้ยังไคเนี่ย เปิดออกว่าแม่นอีกแล้ว เอาหาไปค่ะเอา ท่านพ่อแล้วเพิ่นก็ดีใจอยู่เพราะว่าเห็ดเพิ่นเห็ดโม่อยู่เลย เห็นบ่ นี่หน่อยบ่มีโอกาสได้บาน มีแต่โอกาสที่เหี่ยว เคลียร์ไปละเต้นดงพุ่นล่ะค่ะพุ่นน่ะ ไปป้าเป็น พี่น้องนี่เชื่อว่ามันหลอดอัน เห็ดเพิ่นสิยังหลอดสายป่านมาได้เพิ่น
ปลากินเปลี่ยน
ตาไม้ก็โลกกันดุด
ไปครับหาไปครับ
นี่
นี่
นี่ ตามจ้ะ โอ้
อยู่ลีอยู่เนี่ย
โผล่ขึ้นมาซะเห็นเนี่ย เห็ดแห้ง มาเก็บเห็ดแห้งค่ะ เห็ดแสบ พี่เบิ่งอีกกันเพื่อมีอีก ตามมาพี่ยุค่ะค่ะงามงาม เขามีสีอยู่นี่เห็ดงาม ส่วนตัวนี้ก็เห็ดแห้งค่ะไปต้มแล้วก็งามเลยนี่ เห็นปะ
น้องเนาะ
นะ ไม่ได้แบบมากเลยค่ะ นี่แหละ จะมาหาหลอด มันก็บ่าหลายมือเนาะมันก็เหี่ยวแน่แต่ว่าเห็ดย้ำนี่ก็คือจะสมแจ้งพี่น้องไปนั่นแหละ ว่าเพิ่น เหี่ยวก็เอาได้ มันว่าเป็นหยังเอาไปต้มแล้วเพิ่นก็คืน เสียบพร้อม พี่เบิ่งอีกค่ะพี่น้อง ต้องเหลือละ หาไปเรื่อยๆ
นี่ดอกนึงเนาะ ดีดี
เอาไปดูดี
นี่
นี่พี่น้อง
เฮ้ยติ้ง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 
พูดน่ะ มันตำน่ะ ให้เท่าไปต้ม เราได้เท่าไรก็ต้มไม่ได้ก็บ่เอา เคี่ยไปเรื่อยๆ นี่เด้เนี่ยนั่นเสร็จพี่น้อง มันงามอยู่เลยเนี่ย ว่าขาวแต่ว่ากระแสบ ต้มโลดมันเป็นเห็ดแห้ง มันมีเน่า
นี่ที่
พูดอะ พี่ นี่โอ้อยู่ในปุ่นอีก โอ้ยหางหมด
งามเนี่ย
นี่โอ้บอกเอานี่ออกปุ่นอ่ะตัวเวอร์อยู่ นี่ นี่เลยปุ่นอ่ะปุ่น อย่างนี้เมื่อปาดขาบาดอีกอยู่ มันบ่อยู่พี่ก็บ่เหลือ ปุ่นสิเตะไปอีกอยู่
เตะไปเตะไป
นะตามมาอย่างนี้
งาม เตะพี่น้อง
ว่าสิบ่ปาดก็ได้ปาดอยู่เนาะ เต็มเลยเด้นี่ ปาดซะมันได้ปาดละ
งามพี่น้อง
ปาดปาดเอาอยู่ดอก
เตะเฮ็ดจนมุนหมด
พุ่นเห็นไหมตามไปนี่พุ่นอีก
นี่พี่ได้พี่น้องเห็นไหมครับนี่ โอ้เงางี้
ดอกนุ่มๆกับนี้ แม่นเฮาบ่ค้าไปธุระเฮากะมาเล็มมือต่อกันกะโอ้ สิได้อีกอยู่เนาะ มันสิแล้วเนี่ยขนาดว่าเพิ่น มาจากคนละพูดนะ ดูพี่น้อง เพิ่นเหยียบ รอดมาได้ <laughs> เห็ดรอดมาได้พูดนะ คนเอา
อยู่ไหนบ่ ดอกงามจน
เป็น โชคดีที่เพิ่นมีหู
สองดอกครับ
สองสามดอกอยู่ค่ะ
ไป เตรียมตา
เต็มกระตาอยู่นี่
ค่อยๆหาไปครับ
มาเล็มเห็ด มาหาเก็บอันหม่องที่ว่าเฮามาได้มื้อนั้นแต่ว่าเฮาบาไปบ่กี่มื้อเพิ่นก็มาเต็มเลยคือเก่าล่ะพุ่น
นี่เห็ดนะ
มาพี่น้อง คอยเบิ่งเอา เอาไปต้มนะค่ะงามๆอยู่เลย เห็ดตัวซ้ำนี่เด้ มันแห้ง โชคดีเด้เห็ดยามนี่เพิ่นบ่เน่า
ไม่ใช่เถอะนี่นี่วะ
เห็ดแห้ง นี่ นี่ ดอกน้อยๆ เนี่ย โอ้ บ่ได้มาเบิ่งเนาะ จนแห้ง บ่ได้มาเบิ่ง ขนาดนี้ก็ใส่ว่ามันมีอีกอยู่ที่เธอ
นี่เด้ มา นี่เอาตัวนี้
นี่นะ ต้นอันหยังก็ต้นเพิ่นนี่น้อยอยู่เนาะ ปีหน้าปีหื้อนี่โห คือสิคักอยู่เด้อเนี่ย
ดอกงามนี่
มันนี่กำลังงามอยู่เนี่ย นี่พี่น้อง เอามาเพิ่มอีกสองค่ะ อีกดอกหนึ่ง
นี่ลุ่มพี่
ที่ลุ่มอยู่นะ เห็นไหม สิออกอยู่หลังนี่
นี่ พุ่นพุ่นพุ่น เป็นเงา
นี่ไง เห็นไหม มาเก็บเห็ดเหี่ยวพี่น้อง
พี่ในนี่
ต้มแล้วก็งามแซ่บคือเก่า สูงต้นเพิ่นนั่นละ ต้นแห้งบ่เป็นออกเห็ดซ้ำตั้ง ยังออกเลยเนี่ย ไปต้มแล้วคืนคือเก่าเด้อเนี่ย ข่าแห้งๆ สิพี่น้อง ออกมาเป็นดอกเห็ดที่แบบปึงปัง แกงแซ่บคือเก่า
ออกอยู่
เฮาบ่ได้มาเบิ่งพี่น้อง แห้งหมด ยามเห็ดออกนี่สาวเฉิ่มสิติดธุระแล้วดอกค่ะ อิหยังกันบุ แม่นหยังหรอ เฮาเฮ็ดหลายอย่าง เฮาเฮ็ดหลายหน้าเนาะ เฮ็ดเวียก ไปสลับตับ อันนี้ปานเห็ดหอมเนาะ ดูพี่น้อง เห็ดออกงามอยู่ดิ ผมบ่ได้มาเบิ่งจ้ะ เห็นบ่ พุ้นน่ะ เต็มร่องเลยเนี่ย ฟังแต่เสียงตัดดูเด้อค่ะ
ดูดิ
ดู เงานี่ ให้ไปแกงขายพี่น้อง แซ่บ เห็ดจังซี่เพิ่นรีดน้ำขมออกก็ด้วย เฮ้ย บ่ขม นี่
นี่บ่เด้
ต้นน้อยๆ หนึ่ง ออกเห็ด
อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง งามครับ มา
ไป กลับบ้านกัน
เต็มตาแล้วครับ
ได้เห็ดก็ได้อยู่ดอกเนาะ
นอน เห็ดโคก เห็ดนั่น
โคก เห็ดแห้ง เห็ดแห้ง แต่ว่าไปต้มแล้วก็งามคือเก่าค่ะ มื้อนี้ก็ได้กะต่าน้อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้สาวเฉิ่มและกะนายหูดำ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่าวดำ สวัสดีครับ
เฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ